สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตาที่3ของเราเปิดขึ้นโดยบังเอิญ สัมผัสที่6หรือตาที่3ในตัวมนุษย์เป็นสิ่งที่มีพลังยิ่งใหญ่ และว่ากันว่าเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเก็บไว้ ไม่ใช่สิ่งที่สามารถอยู่บนร่างกายของเราได้ ค่อนข้างจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่บอบบางหรือเป็นอีเทริก ร่างกายอีเทริกซ้อนทับอยู่เหนือร่างกายจริงๆ และจักระที่เกี่ยวข้องนั้นสามารถพบได้ในร่างกายของเรา ตาที่3แตกต่างจากตาทั้งสองข้างของเรามาก มันมีพลังมากกว่า และมีความสามารถในการมองเห็นรูปแบบและพลังงานของจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประสาทสัมผัสทางกายภาพของเราถูกจำกัดอยู่เพียงสิ่งที่เรามองเห็น สัมผัส และรู้สึกได้ แต่สิ่งที่ตาที่3ทำนั้นนอกเหนือไปจากสาระสำคัญของชีวิต จะต้องควบคุมพลังงานของตาที่3อย่างเหมาะสม ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถเปิดหรือปิดได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เป็นเรื่องจริงจังและต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อเราสามารถถ่ายทอดพลังงานนี้ออกมาได้ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสามารถทางสัญชาตญาณของเราก็จะเฉียบคมขึ้น และเราจะสามารถเข้าใจมิติทางจิตวิญญาณได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงอาจสามารถรับข้อความที่มีญาณทิพย์หรือพัฒนาพลังจิตได้ เราจะเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน และรู้สึกถึงสิ่งที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่สามารถครอบงำประสาทสัมผัสและอารมณ์ของเราได้ มีหลายครั้งที่ตาที่3อาจเกิดการอุดตันได้ และเราควรระมัดระวังจะได้แก้ไขปัญหาได้ การอุดตันสามารถมีได้2ประเภทคือ ไม่ว่าจะเกิดจากเราหรือบุคคลอื่น การอุดตันที่เกิดขึ้น เพราะตัวเราเองนั้นเกิดจากการคิดลบที่เราเก็บซ่อนไว้ภายใน ความกลัว ความวิตกกังวล และความไม่เชื่อของเราอาจทำให้ดวงตาที่3ของเราอุดตันได้ หากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำเรา เราจะต้องรู้สึกไม่สบายเกี่ยวกับสัมผัสที่6ของเรา การอุดตันอาจเป็นเพราะอิทธิพลของกรรมในอดีต หรือการขาดวิถีชีวิตทางจิตวิญญาณในชีวิตที่ผ่านมา แม้แต่การแสดงความไม่เชื่อว่ามีตาที่3ก็อาจทำให้เกิดการอุดตันได้ เราอาจต้องละทิ้งความคิดและความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้ เพราะเราไม่สามารถถ่ายทอดพลังแห่งสัมผัสที่6ได้ ซึ่งจะนำไปสู่การหยุดชะงักในการเดินทางทางจิตวิญญาณของเรา เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งใดมาขัดขวางการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราได้ เพราะมันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโตและการพัฒนาของเราในฐานะมนุษย์ การอุดตันที่เกิดจากคนอื่นมาในแง่ของการปฏิเสธและความกังขาที่พวกเขาแสดงต่อคุณในพฤติกรรมของพวกเขา คนเหล่านี้สามารถทำลายความสามารถทางสัญชาตญาณของเราอย่างรุนแรงด้วยทัศนคติเหยียดหยามของพวกเขา และความนับถือตนเองของเราอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เราไม่สามารถต่อสู้กับบุคคลเพื่อความเชื่อที่พวกเขายึดถือ แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงคนที่เข้มงวดเช่นนั้นในชีวิตได้เสมอ เคารพความเชื่อของกันและกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่กลมกลืนบนพื้นฐานนี้ เรายังสามารถฝึกฝนวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี และมีจิตวิญญาณมากขึ้น ได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสม และเริ่มนั่งสมาธิ ตาที่3ที่ถูกบล็อกจะไม่ได้รับพลังงานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพื่อปลดบล็อกมัน เราต้องเปลี่ยนพลังงานจากแหล่งอื่นไปยังตาที่3ของเรา ทางเลือกที่ดีที่สุดที่เรามีคือดวงตาทั้งสองข้างของเรา เนื่องจากดวงตาทั้งสองข้างอยู่ใกล้กับตาที่3ของเราด้วย เพื่อเปลี่ยนเส้นทางพลังงานไปยังตาที่3เราต้องปล่อยให้ดวงตาทางกายภาพของเรามองไม่เห็น นั่นก็คือการหลับตาแล้วนั่งสมาธิ ต่อไปนี้เป็นวิธีที่เราสามารถบอกได้ว่า ดวงตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดอยู่หรือไม่ และนำเราไปสู่สถานที่และจุดประสงค์ของเราในจักรวาล 1. ความรู้สึกกดดันระหว่างคิ้ว การสำแดงของตาที่3นั้นทำหน้าที่ด้วยความรู้สึกที่สอดคล้องกันระหว่างคิ้ว เราจะรู้สึกได้ถึงสัมผัสอันอบอุ่น และเบาบาง หากเรานั่งสมาธิเป็นประจำ ความรู้สึกนี้จะเด่นชัดขึ้น เมื่อมีสมาธิ อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้ไม่จำเป็นต้องถูกกระตุ้น โดยความคิดทางจิตวิญญาณ แต่อาจปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน และมาจากไหนก็ได้ไม่รู้ ความรู้สึกนี้จะกลายเป็นเครื่องมือเตือนใจ และดึงดูดกลับมาสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ 2. มองการไกล การมองการไกลหรือสัญชาตญาณ คือความสามารถในการคาดการณ์สิ่งต่างๆ ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง สมาธิและการเติบโตทางจิตวิญญาณ ส่งผลให้เกิดการครอบความคิดตามสัญชาตญาณ ซึ่งจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ในตอนแรกจะรู้สึกเสียวซ่า เป็นความรู้สึกแบบแมงมุม ชั่วขณะที่เกิดขึ้นและหายไป แต่ด้วยการทำสมาธิเป็นประจำ ความรู้สึกตามสัญชาตญาณนี้จะแข็งแกร่งขึ้น และควบคุมชีวิตของเรา 3. การเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปและต่อเนื่อง การสำแดงของดวงตาแห่งจิตวิญญาณยังอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองในชีวิตของเรา อย่างค่อยเป็นค่อยไปและราบรื่น การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่กระบวนการที่มีพลังและเป็นพิธีกรรมแต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ลักษณะพิเศษคือการส่งพลังงานเชิงบวกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อเราต้องการเท่านั้นมันเป็นภารกิจที่ไม่เห็นแก่ตัวจริงๆหรือเราจะทำเพียงเพราะมีคนแนะนำหรือเรียกร้องจากคนอื่น มีใจดีที่เปิดกว้างในการเริ่มต้น 4. การเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับการพึ่งพาตนเองภายใน คุณรู้หรือไม่ว่าคุณเป็นใครอย่างแท้จริง ในโลกตะวันออก มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างตัวตนและตัวตนของเราคือสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราไม่ชอบและตัวตนของเราคือการตระหนักรู้ภายในถึงสถานที่และจุดประสงค์ของเราในจักรวาล เมื่อตาที่3ของเราเปิดขึ้นวิธีที่เรารับรู้จักรวาล เลเบนสเวลของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและเราจะรู้สึกมีพลังด้วยความแข็งแกร่งและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นใหม่ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นประกายอันรุ่งโรจน์ในความไม่มีที่สิ้นสุดและจักรวาลกำลังเปิดให้เราบานสะพรั่งจงรู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับดวงตาแห่งจิตวิญญาณ 5. การเห็นแสง ปรากฏการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นส่วนใหญ่มีความละเอียดอ่อนและไม่ปรากฏให้เห็นด้วยตาเปล่าเสมอไป อย่างไรก็ตาม การมองเห็นของแสงนั้นชัดเจนเท่าที่ได้รับ แสงจะปรากฏตรงจุดระหว่างคิ้วเมื่อเรานั่งสมาธิอย่างลึกซึ้งและมีสมาธิไปที่ตาที่3แสงอาจก่อตัวเป็นจุด วงกลมและรูปแบบนามธรรมแต่ในขั้นตอนสุดท้าย แสงจะพัฒนาเป็นดาว5แฉกและเรืองแสงเป็นสีทองในทรงกลมสีน้ำเงินเข้ม รูปแบบที่ชัดเจนของดวงตาแห่งจิตวิญญาณนี้เป็นที่รู้จักและโด่งดังอย่างกว้างขวาง ในวัฒนธรรมทางการมองเห็นและทางวาจาของตะวันออกและตะวันตก คุณผู้ฟังท่านคะ ตาที่3หรือจักระที่6ของเราครูได้ทำคลิปไว้แล้วอย่างมากมายต้องย้ำเสมอว่า ตานี้เป็นตาแห่งการปิดภพ และเป็นจุดสัมผัสรับรู้ที่วิญญาณของเรารับรู้จากสิ่งที่กระทบภายนอกแล้ววิ่งเข้ามาสู่ภายในจิตใจของตัวเราเองผ่านจุดรับรู้นั่นก็คือตาที่3เมื่อความคิดของเราประมวลผล เรื่องที่เข้ามาไม่ตรงตามลักษณะของสมองจะทำให้ตาที่3ของเราบล็อกกระทันหัน ตาที่3นี้ยังเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ ดังนั้นสองส่วนสำคัญของตาที่3ของมนุษย์เราที่มีการบล็อกอย่างง่ายๆนั่นก็คือ 1. ตัวเราเองที่ไม่รู้จักเรื่องกลไกทางจิตวิญญาณ ไม่รู้การทำงานของจักระตาที่3และไม่รู้การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน 2. เราใช้ชีวิตกับเพื่อนของเรา บุคคลใดก็ตามแต่ที่เราปรารถนาดี ชี้แนะให้คำแนะนำแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วย ไม่รับรู้กับสิ่งที่เราให้คำแนะนำ เขาสะท้อนกลับพลังงานกลับคืนให้กับเรา จึงทำให้ตาที่3ของเราเกิดการอุดตันและบล็อกเกิดขึ้น เมื่อดวงตาที่3ของผู้นั้นบล็อก จะทำให้ญาณทัศนะไม่ใส ญาณปัญญาไม่แจ้ง มีทัศนคติไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกฝนจิตใจ มีมุมมองที่แปลกประหลาดทางด้านความคิด จิตวิญญาณและความเชื่อด้านศาสนา เราจำเป็นต้องให้ความสนใจ อันหนึ่งที่อยู่ทั่วร่างกาย คิดว่าเป็นเขื่อนที่ควบคุมการไหลเวียนของพลังงานทั่วร่างกาย ว่ากันว่าการมุ่งเน้นไปที่การกระตุ้นกลีบสมองส่วนหน้าและต่อมไพเนียลตาที่3มักเป็นจุดโฟกัสที่ท้าทายที่สุด การจ้องมองที่ใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการไตร่ตรอง และทำให้มีวิจารณญาณอย่างเหมาะสม เราจะเน้นไปที่จุดระหว่างคิ้ว ซึ่งเป็นที่นั่งของตาที่3ที่ยอมรับได้ จุดโฟกัสนี้มีความสำคัญในการสร้างออร่าของเรา และด้วยเหตุนี้จึงมีความชัดเจนในความตั้งใจ และเก็บโฟกัสของเราไว้ พลังแห่งการโฟกัสในจุดจักระ เรียนรู้วิธีควบคุมและรักษา จุดสนใจของเรา การทำสมาธิ การไตร่ตรองตนเอง และการค้นพบตนเอง มีสองสิ่งที่เหมือนกัน 1. สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นหนทางแห่งการใคร่ครวญเพื่อรู้จักตนเอง และด้วยเหตุนี้จึงบรรลุความสมดุลและความสามัคคี 2. พวกเขาทั้งหมดเรียกร้องและพึ่งพาความสามารถของเราในการยึดและควบคุมโฟกัสของเรา เมื่อพูดถึงการค้นพบตนเองและการทำให้เป็นจริง การมุ่งเน้นเป็นสิ่งสำคัญมาก และเมื่อเราพูดถึงการโฟกัส การควบคุมเป็นสิ่งสำคัญ ความโฟกัสเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถหมุนเวียนได้ ซึ่งเราทุกคนมี อย่างไรก็ตาม ในแต่ละวันจิตใจของเราสามารถกักทรัพยากรอันมีค่านี้ไว้ได้อย่างจำกัด ดังนั้นปริมาณการควบคุมที่เรามีจะเป็นตัวกำหนดว่าเราใช้ทรัพยากรนี้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด เราสามารถบรรลุผลสำเร็จในแต่ละวันได้มากเพียงใด และเราจะหมดแรงหรือมีพลังเพียงใด เมื่อสิ้นสุดวันหรือสัปดาห์ หลักการใช้งานของตาที่3เป็นไปอย่างได้ง่ายๆ เรื่องใดมากระทบตัวเราขอให้เราพิจารณาทุกอย่างตามความจริง อย่าคิดไม่ดีต่อตนเอง และอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น เมื่อเราชี้แนะหรือแสดงความเห็น ไม่มีใครเห็นด้วยกับเรา จงถอยหลังกลับ แล้วใช้ชีวิตร่วมกับตัวเราเอง เพียงเท่านี้ตาที่3ของเราก็จะเริ่มมีพลัง และสามารถฟังเสียงสัญชาตญาณของตนเองหรือ Sixth Sense ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เป็นพลังใจให้กับนักฝึกฝนในทุกๆคนนะคะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อย เทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เชื่อมโยง กู้ญาณบารมีแล้วมากกว่า 700 ชีวิต ขอให้ทุกท่านใช้พลังงานของตาที่3อย่างสร้างสรรค์ และความมหัศจรรย์จะค่อยๆเกิดขึ้นกับท่านในทุกๆวินาทีค่ะ เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนโปรดใส่คำว่า ฉันยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ